สวัสดีครับ วันนี้มาพิสูจน์ทฤษฎีบทคอร์ดที่อยู่ใกล้จุดศูนย์กลางย่อมยาวกว่าคอร์ดที่อยู่ไกลจุดศูนย์กลาง เราจะกำหนดให้ O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม เอ บี และ ซี ดี เป็นคอร์ด โอ เอฟ และ โอ จี เป็นเส้นตั้งฉากที่ลากจากจุด O มายัง เอ บี และ ซี ดี สิ่งที่ต้องพิสูจน์นะครับมีสองข้อ ข้อหนึ่งถ้า โอ เอฟ สั้นกว่า โอ จี แล้ว เอ บี ยาวกว่า ซี ดี และข้อสองถ้า เอ บี ยาวกว่า ซี ดี แล้ว โอ เอฟ สั้นกว่า โอ จี อ่ะมาดูการพิสูจน์นะครับ อ่า เพราะว่า โอ เอฟ ตั้งฉากกับ เอ บี เนาะ เราจะได้ว่า โอ เอฟ แบ่งครึ่ง เอ บี อ่านั่นก็คือ เอ เอฟ เป็นครึ่งหนึ่งของ เอ บี อ่ามามาฝั่งนี้ ในในในทำนองเดียวกันฝั่งนี้ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับในทำนองเดียวกัน ซี จี เป็นครึ่งหนึ่งของ ซี ดี เป็น ครึ่งหนึ่ง ของ ซี ดี อืมอ่าแต่ โอ เอ เนี่ยเท่ากับ โอ ซี เราจะได้ว่า โอ เอ กำลังสองเท่ากับ โอ ซี กำลังสอง แต่ โอ เอฟ เอ เท่ากับมุมเก้าสิบองศา เพราะว่า โอ เอ กำลังสองเท่ากับ โอ เอฟ กำลังสองบวก เอฟ เอ กำลังสองนะครับ อ่ะดูรูปไปด้วยนะครับ โอ เอ นะ เดี๋ยวจะวาดให้ดู โอ เอ เท่ากับ โอ ซี นะครับ เพราะเป็นรัศมีนะครับ โอ เอ กำลังสองเท่ากับ โอ ซี กำลังสอง และตั้งฉากนะครับเก้าสิบองศาใช้ แล้วก็จะได้ โอ เอ กำลังสองเท่ากับ โอ เอฟ กำลังสองบวก เอฟ เอ กำลังสองนะครับ และในทำนองเดียวกันฝั่งนี้ก็เดียวกัน ในทำนอง เดียวกัน จะได้ว่า โอ ซี กำลังสอง เท่ากับ โอ จี กำลังสองบวก จี ซี กำลังสอง อ่า อ่ะเพราะฉะนั้น อ่ะเอามาบวกกันเลยเอาสองสมการนะครับ โอ เอฟ กำลังสองบวก เอฟ เอ กำลังสอง เท่ากับ โอ จี กำลังสองบวก จี ซี กำลังสอง เพราะสองสมการนี้เท่ากันนะครับ สองสมการนี้ก็เลยเท่ากันนะครับ อ่ะมาดูการพิสูจน์ที่สิ่งที่เราต้องการพิสูจน์นะครับ ข้อที่หนึ่งถ้า โอ เอฟ สั้นกว่า โอ จี ถ้า โอ เอฟ สั้นกว่า โอ จี อ่า เราจะได้ว่า โอ เอฟ กำลังสอง สั้นกว่า โอ จี กำลังสอง เพราะฉะนั้น เอฟ เอ กำลังสอง ยาวกว่า จี ซี กำลังสอง นั่นคือ เอฟ เอ ยาวกว่า ซี จี อ่า ดังนั้น เอฟ เอ ยาวกว่า จี ซี นั่นคือ เอ บี ยาวกว่า ซี ดี อ่า และและการพิสูจน์ในข้อที่หนึ่งนะครับ อ่ะมาดูข้อที่สองถ้า เอ บี ยาวกว่า ซี ดี แล้ว โอ เอฟ สั้นกว่า โอ จี ดูข้อที่สองนะครับ ถ้า เอ บี ยาวกว่า ซี ดี ดังนั้น เอฟ เอ ยาวกว่า ซี จี ซึ่งจะได้ว่า เอฟ เอ กำลัง เอฟ เอ กำลังสอง ยาวกว่า ซี จี กำลังสอง เพราะฉะนั้น โอ เอฟ กำลังสองสั้นกว่า โอ จี กำลังสอง อ่าดังนั้น โอ เอฟ สั้นกว่า โอ จี อ่าเสร็จเสร็จครับการพิสูจน์สองข้อจากทฤษฎีบท ครับของครับ